ก่อนเอามือตบยุง ต้องรู้ให้ทัน เรียกว่ามีสติปัฏฐาน
เราไปฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่ายุงฆ่าอะไรต่ออะไรสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันก็ไม่อยากให้เราไปฆ่ามันต่อสู้ได้มันจะต่อสู้เหมือนยังมีมดมีแมงเนี่ยมันก็กัดเรานั่นแหละมันก็จะต่อสู้สุดฤทธิ์มัน แต่เราเองเอาอำนาจบาดใหญ่ ไปข่มเหงมันไปฆ่ามัน มันก็เป็นเวรเป็นภัยผูกติดต่อกันอยู่นั่นแหละ แล้วมีมากๆทำมากๆมันก็ทำให้เราเองเนี่ย ถูกอำนาจสิ่งที่มองไม่เห็นนี่เราเรียกว่าอำนาจพยาบาท หรือว่าวิญญาณพยาบาท รวมๆกันเข้าเยอะๆมันก็จะทำให้เราเองเนี่ยได้รับผลเหมือนกัน เจ็บป่วยได้ไข้ก็เป็นผลของพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกัน จะเป็นคนเจ็บออดออดแอดแอดมีโรคมีภัยเก่งผสมผสมาในไอ้สิ่งที่ไม่ไม่มองไม่เห็นนี่แหละ เพราะฉะนั้นอย่าฆ่าสัตว์นี่เราจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย อย่าฆ่าสัตว์นี่เราจะอายุยืนไม่มีอะไรมาฆ่าเราง่าย และเราจะรู้คำว่า ชีวิต ให้ทานชีวิตแก่กันและกัน ไม่ใช่มาท่องแต่เพียงสัพเพสัตตาเวราโหตุ ท่องอยู่นั่นแหละแผ่เมตตาท่องไป หลายๆบทด้วยบทท่องสวดแผ่เมตตามีมาก แผ่เมตตาแต่ไม่ทำความเมตตาจริง ไม่ได้ นะ นี่เป็นการทำความเมตตาโดยไม่เอาชีวิตของใครไม่ฆ่ากัน เป็นเมตตาแท้จิตของเราจะเกิดเมตตาจริงต้องทำอย่างนี้ ต้องทำกันพยายามละเว้นถ้ามือมันจะไปตบสัตว์ไปฆ่าสัตว์ไปแล้วก็ยั้งไว้นี่มีสติหัดเป็นสติปัฏฐาน ไม่ว่ามือไม่ว่าเท้ามันเคย อย่างนั้นคนตบยุงนี่ ไม่ได้สั่งแล้วโป๊ะเอาแล้วตายแล้วอ้าวตายนี่เราถือศีลนี่เสร็จไปแล้ว อย่างนี้ไม่ได้ ต้องหัด ตัวรู้เลยว่าอะไรมันมันมาสัมผัสกับร่างกาย เรียกว่าสัมผัสกายยุงมันมาเกาะที่ตรงไหนแล้วมันกัดแป๊บเข้าไป แล้วลึกรู้เลยว่าตรงไหนกัดโอ้ตรงตรงไหนเจ็บเจ็บ เจ็บอะไรยุง ก่อนที่จะเอามือไปตบ ต้องให้รู้ทันอย่างนี้เรียกว่ามีสติ ปฏิบัติสติปัฏฐาน ศีลก็ไม่ขาด ศีลก็ไม่ด่างไม่พร้อยไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ทำให้เสีย ก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้วเราก็จะเป็นคนหนักแน่น รู้ความจริงได้นะไม่แม้แต่ตบยุงตบโน่นตบนี่อะไรอะไรก็ไม่ไปทำ เนี่ยมันจะจิตมันจะสูงขึ้นมามีเมตตาธรรม อ่า นี่ศีลข้อที่หนึ่ง